Drawing with crayons is easy. They are not as messy as markers or watercolor paints. The crayons are blunt, so small children won't hurt themselves. The leading brands produce non-toxic crayons in a rainbow of colors. สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่เต้อยู่กับน้องแอเรียลนะคะแอเรียลลูกวันนี้เราจะมาพูดภาษาอังกฤษในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรดี
สวัสดีค่ะ ระบายสี
การระบายสีโอเคนะคะแต่ว่าอันนี้เราพูดถึงอุปกรณ์ในการระบายสีใช่ไหมเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรนี่ไงเขาเรียกอะไรสีเขาเรียกอะไรสีเทียน
สีเทียน
สีเทียนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
Crayon.
Crayons
Crayon.
โอเคพอได้ crayons แล้วทีนี้เราจะให้น้องแอเรียลเนี่ยอ่านบทนะเหมือนที่ daddy อ่านไปเมื่อกี้นะและ daddy อ่านยังไงน้องอ่านตามโอเคไหมแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆที่เขาดูอยู่ทาง YouTube เนี่ยให้เขาออกเสียงตามดูด้วยโอเคไหม
โอเคค่ะ
Alright, let's do it พูดดิ Let's do it
Let's do it.
โอเคเสียง <laughs> ประโยคแรกนะคะเขาบอกว่า Drawing with crayons is easy.
Drawing with crayons is easy.
โอเค easy อันเนี้ยมันจบด้วยตัว s ก็ใช่น้องแต่ว่ามันจะออกเสียงเหมือนแบบเสียง z อะเสียง z เบาๆ พูดดิ easy
Easy.
easy
Easy.
เก่งมากโอเคเพราะฉะนั้น drawing คือการอะไรคะการวาดการระบายใช่ไหมคะโอเค
ค่ะ
crayons คืออะไรนะเมื่อกี้น้องพ่อไปแล้ว
สีเทียน
สีเทียนไหนออกเสียงชัดๆที่มองไปกล้องออกเสียงชัดสิคะ crayons
Crayons.
เก่งมากค่ะ
Okay.
มันทำไมมันง่ายง่ายภาษาอังกฤษคือ easy
Easy.
easy มันง่ายเหลือเกินเปียกและตรงข้ามกับ easy คือคำว่าอะไรคะ
Hard.
เก่งมาก hard นะคะอันนี้แปลว่ายากนะอ้าวบรรทัดต่อไป
Hard.
They are not as messy as markers or watercolor paints.
They are not as messy.
เอาใหม่เอาอย่างงี้น้องพูด messy
Messy.
messy
Messy.
เก่งมาก They are not as messy
They are not as messy
as markers
as markers
or watercolor paints.
or watercolor paint.
Watercolor paints.
Watercolor paints.
เก่งมากค่ะ They คืออะไร they ในที่นี้เปียกว่าน่าเขาน่าจะพูดถึงอะไร
เทียน
สีเทียนไง they เพราะว่าสีเทียนมันในกล่องมันมีหลาย ๆ แท่งใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้น they คือสีเทียนเหล่านี้
ได้
are not as messy. Messy คืออะไรคะ
เลอะเทอะ
เลอะเทอะใช่ไหมเออ เพราะฉะนั้น they are not as messy as markers พวกเขาเนี่ยคือสีเทียนเหล่านี้มันจะไม่ทำให้เกิดความเลอะเทอะเหมือนกับพวก markers markers คืออะไร
เมจิก
ใช่ markers คือสีที่คนไทยเรียกสีเมจิกกันเนี่ยแหละ คือมันคือ markers หรือ magic markers ก็ว่าไปนะคะ magic คือวิเศษ markers คือที่ไว้สำหรับขีดเขียนได้ magic markers โอ้โห เปิดปุ๊บสีมันสดใสเหลือเกิน อะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันไม่เลอะเทอะเหมือนกับสี magic และก็อีกอย่างนึงคือ watercolor paints คืออะไรลูก
สีน้ำ
สีน้ำ watercolor คือสีน้ำนั่นเอง สีของสีน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีอะไรอีกรู้ไหม เขาบอกว่า The crayons are blunt, so small children won't hurt themselves.
The crayons are blunt.
Blunt
Blunt.
แปลว่าทู่หรือไม่คม ใช่ไหมคะ ตรงข้ามก็คือ sharp ใช่ sharp แปลว่าคม หรือ pointy pointy แปลว่าแหลมนะฮะ อันนี้คือ blunt คือมันทู่ๆอ่ะ มันจิ้มยังไงก็ไม่เจ็บอ่ะ ใช่ไหมเปียก ตอนนี้เดี๋ยวนี้จิ้ม เนี่ยเปียก อันนี้มันแหลมไหมมันแหลมไหม
มา
จิ้มตัวเองได้ไหมเวอร์ไหมเวอร์ไปนะ เพราะฉะนั้นพวกนี้มัน blunt คือมันทู่ เขาบอกว่า The crayons are blunt, so small children won't hurt themselves.
The crayons are blunt, so small children
Won't
won't
hurt themselves.
hurt themselves.
เก่งมาก themselves มันจะเป็นคำที่ต้องกระดกลิ้นหลายกระดกนิดนึงนะ themselves
Themselves.
เก่งมาก เพราะฉะนั้นด้วยความที่สีเทียนเนี่ยมันทู่ มันไม่แหลม มันไม่คมเนี่ย เด็กเล็กๆ small children child child คือเด็กหนึ่งคน เด็กหลายคนเขาเรียกว่าอะไรครับเปียก
Children.
เก่งมากนะ เด็กเล็กๆเนี่ย พวกเขาก็จะไม่ hurt คือ
Hurt คือทำให้เจ็บ
เจ็บหรือว่าทำให้เจ็บอะไรวันนั้น พวกเขาคือ won't hurt themselves ก็คือจะไม่ทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บนั่นเองนะคะ และนอกจากนั้น นี่ประโยคสุดท้ายแล้ว เปียกพูดตามแต่ดีนะคะ The leading brands produce non-toxic crayons in a rainbow of colors.
The leading brand.
แปลว่ายี่ห้อระดับชั้นนำ leader แปลว่าผู้นำใช่ไหมลูก lead แปลว่าการนำ leading brands คือยี่ห้อที่แบบโอ้โหดังๆ ที่แบบใครต่อใครก็ซื้ออะไรเงี้ยนะเขาทำไมรู้ไหม produce non-toxic crayons.
Produce non-toxic crayons.
Produce
Produce
non-toxic
non-toxic
crayon
crayons.
ก็คือพวกเรียกว่ายี่ห้อที่เขาดีๆ ดังๆเนี่ยนะเขาก็จะส่วนมากเนี่ยก็จะผลิตสีเทียนที่ non toxic ก็คือไม่มีสารพิษนะ toxic แปลว่าสารที่อันตรายอะไรประมาณนี้ไม่มีสารพิษไม่มีอันตรายอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่สมมติว่าเผลอเข้าปากเนี่ยก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็นอกจากจะเป็นสีเทียนที่ไม่มีพิษมีภัยแล้ว เขายังมาในอะไรรู้ไหม in a rainbow of colors.
In a rainbow of colors.
Rainbow คืออะไร
คือนะ สายรุ้ง
สายรุ้งเก่งมาก rainbow of colors แปลว่ามันจะมีสีอันหนึ่งที่พอทาปุ๊บ ขีดหนึ่งครั้ง มีทุกสีอยู่ในนั้นเลยใช่ไหมลูก
ไม่ใช
ไม่ใช่ แปล่ว่าอะไรคะ a rainbow of colors สีเยอะหรือสีน้อย
เยอะ
สีเยอะนั่นเอง อ๋อ นะ rainbow of colors คืออาจจะไม่ว่า a lot of colors มันก็ได้ แต่เพื่อให้เห็นว่า โอ้ มันหลากสีจริงๆนะ มันก็ใช้คำว่า rainbow ก็ได้เหมือนกันนะอ้าวทีนี้เดี๋ยวนี้เอามาจากเนี่ยของ Crayola เขานะ ของเปียกเองหยิบมาแค่บางสีนะ นอกจากระบายสีแล้วเนี่ย สีเทียนเนี่ยยังช่วยในเรื่องอะไรได้อีกลูก
สี
สีแล้วไงคะ อ๋อ ดูตรงข้างๆ ใช่ไหมพอข้างๆเขามีเขียนปุ๊บ เราก็แค่อ่านตาม ยกตัวอย่างเช่น สีนี้คือสีแดงใช่ไหมคะเอาภาษาอังกฤษคือ
Red.
เก่งมากลูกนะ เป็นเสียงเดชัดๆเลย red
Red.
เก่งมาก red อันนี้คือสีอะไรเอ่ย
Yellow.
yellow เก่งมากนะคะ สีเหลืองใช่ไหม แล้วถ้าอันนี้ล่ะ อันนี้สีเหมือนใบไม้
Green.
ฮะ
Green.
ไม่ใช่ green นะ ไม่ใช่ green นะ ต้อง green
Green.
เก่งมาก green ใช่ไหมคะ อันนี้สีอะไรเอ่ย
Orange.
สีส้มคือ orange
Orange.
orange
Orange.
เหมือนสีส้มเลย เหมือนผลไม้ส้มเลยนะ สีเหมือนชื่อเหมือนกันเลย อันนี้ is this your favorite color?
Yes.
นะนี่คือสีโปรดของ Ariel คือสีน้ำเงินนะ หรือว่าสีฟ้าเนี่ยนางจะชอบมากคนนี้ อ้าว สีน้ำเงินภาษาอังกฤษคือ
Blue.
blue
Blue.
นะฮะ ไม่ใช่ blue นะ ไม่ใช่ blue ไม่ใช่ต้อง blue
Blue.
เก่งมากค่ะ และสุดท้ายเนี่ยคือสีอะไร
Purple.
Purple แต่เวลาบางทีเราเขียนเนี่ยเราก็ทำให้เรารู้คำศัพท์ใหม่
Purple.
น้องดูซิ ในวงเล็บ
Violet.
เก่งมาก เขาจะเขียนว่า violet น้องพูด
Violet.
violet
Violet.
แล้วก็วงเล็บว่า purple
Purple.
โอเคนะครับ โอเคครับ โอเค งั้นก็ไงก็ให้เพื่อนๆนะฮะลองไปลองพูดตามพี่เต้ดูนะครับ แล้วก็ตามน้องเอเรียลดูนะครับ เผื่อว่าจะสามารถที่จะออกเสียงได้ชัดๆ กันมากยิ่งขึ้นนะ โอเค งั้น EP นี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ โอเค บ๊ายบายเอเรียลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย